สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับมือนี้มายามด่างนะครับเนาะสิมีป่าบ่นะครับเนาะไปเบิ้งน้ำกันนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเห็นเห็นเห็นตัวแล้วนะครับเนาะเพื่อนๆเห็นตัวแล้วนะครับเนาะ เอานะครับบ่น่าจะแห้วแล้วล่ะครับมือนี้นะครับ บ่น่าจะแห้วแล้วล่ะนะครับเนาะ โอ้ตัวใหญ่นะครับเนาะใหญ่อยู่นะครับเนาะพันขาวเลยนะครับเนาะ โอ้โอ้ ครับ เอา โอ้ตัวนี้ตัวน้อยนะครับเนาะโอ้หลุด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  เอาสองนะครับเนาะติดสอง นะครับ สองตัวนะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อนะครับเนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ครับ บกกู้นะครับข้านกู้นะครับเนาะ โดนโดนยังเออขึ้นไปซักนะครับ นะครับ